อีกะปานนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ฮัลโหล โดนก็กำนี่ไงนะไงนะ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ผม ไม่ได้ตกชิงหลิวอะ ตกสปิว เอาตังทุนหายซะแล้ว แล้วผมวันนี้มาดูกันครับว่าผมจะได้ปลาไหม <laughs> เมื่อ2 EP ที่ผ่านมาครับผมได้ปลาใหญ่แล้วมันไม่ติดวันนี้ผมคาวแก่นตาครับผมก็เลย เอาสปิวมาจัด มาดูกันว่าผมจะได้ไหม ติดตามกันเลยครับผม ไม่ทันไรแฟนผมครับไม้แรกโดนปลานิล ไซส์ประมาณเกือบกิโลไปแล้วหนึ่งตัวครับผม มันจริงๆ คนไข่มามันอย่ามามัน
คนก็ใส่มามีหมา คนใส่มาหมา
เออ เฮ้อพ่อแน่ป่านินดีเด้
มาสู้มาไหวน้อง
เอาย้าย
นั่น โอ้ เอ้ยปลาน้อย นี่ปลานิล โอ้ มันเน้นปลาใหญ่โดนปลานิลแล้ว
ขึ้นมาจากนี่จากนี่กันไหน
ที่ปุ่มมันหลามแล้วนะ
ลุ้นต่อไปครับผมตอนนี้ผมก็มาเวลาประมาณบ่าย 3 โมงแล้วครับผม3 โมงกว่ากับ4 โมงแล้ว มีเวลาตกแค่ประมาณ2 ชั่วโมงครับผม
ก็
เอาก็ หนูขอมาเอายาย
เอา
มา
เอา
ตัวน้อยเอา น่าจะตัวนี้อ่ะตัวน้อย
ตัวไม่อ่านพอแล้วในตัวใหญ่พอแล้ว
แล้วตัวใหญ่อะลำมัน
ตอนนี้นะ ไม่ค่อยได้ใจอ่ะ พยายามอยู่ โอ้ อีกะปานนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ โอ้
บอกเราว่าลุกขึ้น
เอ้ย เฮ้ย
กลัวมันจะติดนะเธอ
ทำไมครับผม เอ้ยเบ็ดนี่ก็ได้ หลิวก็ได้ นะครับใครที่มีเทคนิคอะไรนะครับที่ได้ปลาใหญ่แล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่ามันจะ ต้องทำยังไงให้ถึงได้ปลาใหญ่แบบนี้นะครับผม <laughs> ให้มันขึ้นมาบนฝั่งอ่ะ เอาใหม่ครับผม
จะได้นี่เนาะ
พืชเดียวอ่ะ
รู้กันนะ
มันจะอยู่ที่เบ็ดแล้วล่ะอยู่ที่โคนอะไรอย่างเงี้ย
คิดกันเนาะ
มาใกล้ก็เจอ ไอ้ โอ้ยดูครับผมใกล้ก็ได้ไกลก็ได้ โอ้ย เอามาไปไก่มันหน่อยแล้ว
นะ ไปหนังตัวแม่มันมีตัวป่านนี้น่ะ
อ่ะพอไปไก่ ได้สุดมัน
มีจะอีหยังจะมี
เหรอ โดนก็กำนี่ไงนะไงนะ ไงนะบอกแล้วนะ เร็วเร็วเมียไงนะ โอ้
ขึ้นใจก่อน
ต้องก่อยๆเล่นก่อยๆอุ้ยมาแล้ว
ตามเดียวตามเดียวกับไปไหนนะ
คือ ฮ่าฮ่า คือ จักกะ ก็จะได้อิ่มละ ตัวที่สองครับผม
เป็นลงมาเลย
เดี๋ยวกันปลดกัน ฮือ
เฮ้เฮ้ช่องตัวเจ้า
เฮ้ยสัวเมียเฮ้ย
โอ้ตัวนี้ใช่
ย่า สุดยอดครับผม ได้ละในที่สุดปันนี้ไง ฮ่า สุดยอดครับผม ยามเย็นๆแบบนี้ครับผมกับบรรยากาศ เหมาะๆครับตกปลาข้าง สระ จิริวจิริว จอมสปิวก็ขึ้นเตอร์หาชิงหลิวเว้ย แต่จอมเอ็มมันก็รุ่นได้ป่าใหญ่อยู่แล้ว แบะ เรื่องของเขา
เอาลงก็หายแค่ไปแล้ว
นะผมใครควิดอ่ะ
เอาไป
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว โอ้ ไงก็ครับนี่ ไงเนอะป่ะไม่ว่าเลยน้อง ใหญ่ดีๆใหญ่ เจ๊ ไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณยายของผมนะครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมเหมือนเอ้ยใช่ธรรมดานะครับผม
กันเยอะเลยนะ
นั่นเดี๋ยวในโซนเลยเหรอ ในโซกล้องนะ
อืม
นี่ ใครตั้งมาน่ะ มานี่บลา เต็มปากครับผม ไม่เคยพลาดครับไซส์เนี่ย มีตั้งหลุมเลยติดอยู่ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็กลับบ้านแล้ว พอละปล่อยตัวนี้เสร็จก็กลับบ้านแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณที่นั่นนะที่ชมกันจนจบครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วไปกันก่อนบ๊ายบาย